สวัสดีชาวโลก
กดถ่ายแล้วใช่ไหม
กดถ่ายแล้ว
เออเดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้วอีก
วันนี้มาทำอะไร
มาซื้อโปสการ์ดมันมีลูกเพจเขา inbox มาหากูเขาไม่กล้าไปพิมพ์ไปหามึงเขาบอกกลัวมึงด่า
อ่า อ่า
เห็นมึงกันนะปากไวไปหน่อยนึงก็เลยมาคุยกับกูว่าเออพี่ครับตกลงแล้วที่พี่มาเปิดกันเนี่ยพี่ซื้ออะไรกันครับเขางงกันไง
อ่า
เราเคยบอกแล้วทีหนึ่งเทปแรกๆว่าเรามาซื้อโปสการ์ดแต่เราไม่เคยให้เขาดูเลยวันนี้เราจะมาซื้อโปสการ์ดให้เขาดูกันว่าหน้าตาโปสการ์ดมันเป็นยังไง
การซื้อ Ichiban Kuji คือการซื้อโปสการ์ด ซึ่งจริงๆคลิปแรกเลยนะ
ใช่ เราเคยทำมาให้ดูทีหนึ่งแต่คงจะนานไปแล้ว
แต่ก่อนจะไปดูโปสการ์ดวันนี้จะเปิดอะไรครับ
มันรู้เหมือนกันมาดูก่อนมีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ยนี่วันพีซวันพีซวันพีซ
อ๋อนี่กูเปิดไปแล้วตอนที่แล้วไง
อ่าเปิดแล้วเหรอ
เออ แต่กูได้แค่ C กับ D
อ๋อเหลือนี่ยังไม่ได้วัตทูฟี่พระเอก
อ่า B กับ A
นี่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 สามตัวเลย
มึงคนความหวังหมู่บ้านเลยนะเว้ย มึงได้นี่มึงจบเลยนะ
เหรอ
วันนี้อาจจะเปิดอะไรบ้างครับ มีวันพีซอ่ะตั้งเป้า
พี่เอาแค่นี้ใช่ไหมอยากได้แค่นี้
อ่ะอยากได้วันนี้ต้องได้ B กับ A
เพราะว่าอันนี้ซื้อเคยได้แล้ว
ได้แล้วจากคลิปที่แล้วอ่ะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนหน่อย
เอาอะไรอีกอ่ะอันนี้เล่นแล้วเขาที่แล้วเล่นแล้ว
อ่าให้เล่นแล้ว
อันนี้มึงเคยเล่นแล้ว
อ่า
อันนี้มาใหม่ชัวร์ไม่เคยเห็นเลย
อันนี้จะลองเล่นไหม
สักหน่อยแล้วกัน
อยากได้ใคร
นี่นี่นี่ท่านี้
นี่เหมือนเงินกูนะ แต่ตามใจมึง
เออนี่ง้างหมัดรอเลยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ปึ๊บ ตัวนี้อ่าโอเคโอเคอ่านี่นะถ้ากูถ้าได้กูให้มึงเลยตัวนี้
เออ โมกุลอินสติง
กูให้เปิดอันนี้ห้าอัน
อ่า
มึงได้กูกูให้มึง
จัดมา
แล้วมึงเอาไปรีวิวให้กูด้วย
อ๋อของเก่ายังไม่รีวิวให้เลย
<laughs>
นี่นี่นี่ไม่เคยเห็นอันนี้นี่นี่
มึงบ่นมานานมากเลย มึงอยากได้
มาสไรเดอร์นี่ double double double
โอ้โหทำไมมึงอยากได้ double วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่เป็นดำเขียวอะ ก็เป็นเขียวล้วน
เขียวล้วน
ไซโคนเลยล้วนๆเลย
ใช่นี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 ่ก็ได้
สีคล้ายๆแบบ
อันนี้ก็ได้
สีคล้ายๆดีเคทนะ
อันนี้ก็ได้
เออ
อะไรก็ได้ได้หมด อ่ะ วันนี้เราจะมาเปิดทั้งหมดกี่อย่างนะไปสรุปละ
สามอย่าง
สามอย่างนะไรเดอร์นี้ยังไม่เปิดนะ เพราะว่ารางวัลมันออกไปหมดแล้ว
เออมันไปเยอะแล้วแล้วตัวใหญ่ๆมันมีแค่อันเดียวแล้วมันไปหมดแล้วด้วย
อ่า นะ อันนี้ก็ไม่ไม่เปิดนะให้กูเปิดอันเนี้ยอะไรนะ My Hero
อืม
มีคนหลายคนบอกให้เปิด My Hero ขอกูไปดูการ์ตูนก่อนนะ กูอินแล้วกูจะได้แบบเวลาเล่นแล้ว เฮ้ยเวลากูได้แล้วกูจะเฮ้ยแม่งแบบ
อ๋อ
กินการ์ดหน่อย
อินหน่อยอินหน่อย
ไม่ใช่บอกพี่โบมันไม่เปิด My Hero ก็กูยังไม่ดูไง
เออ
ให้กูดูก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูโปสการ์ดกันดีกว่า ว่าหน้าตาเป็นยังไง
เริ่มแรกก็จะเป็นแบบอ่าเป็นโปสการ์ดเนี่ยครับลูกค้าอาจจะเข้ามาในร้านแล้วก็ดูของรางวัลของสมนาคุณก่อนครับผมว่าตัวไหนมันออกไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้ครับเสร็จแล้วก็มาที่เคาน์เตอร์ครับผมแล้วก็บอกว่าซื้อโปสการ์ด Ichiban Kuji หนึ่งใบครับแล้วก็บอกชุดของทางลูกค้าต้องการครับอย่างเช่นอันนี้เป็นของวันพีซครับผมอะไรอย่างนี้ก็บอกว่า ซื้อโปสการ์ด Ichiban Kuji หนึ่งใบครับผมก็จะทำการอ่าจ่ายเงินอะไรกันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะเป็นการ สุ่มของสมนาคุณครับผม
อ๋อสุ่มนะ
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวนี้เราเราถึงปุ๊บเราเราข้ามขั้นตอนนี้ไงคือใจกูร้อนไง
อ่า คือขั้นนี้เราไม่ได้ทำให้เขาดู
แล้วมึงรู้เปล่าว่าโปสการ์ดนี่รีวิวโปสการ์ดหน่อยโปสการ์ดไป
มันเขางงกัน ก็เป็นโปสการ์ด ตรงลายเนี่ยจะเป็นตามที่เราเลือก
อ่า
เราอยากได้ของสมนาคุณตัวไหนเราก็ซื้อลายนั้นไป
อ่า
ทีนี้ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโปสการ์ดปกติอะไรมีให้เขียนที่อยู่เขียนอะไรคำอวยพรหรือว่าอะไรก็ว่าไปเวลาไปต่างประเทศก็ได้
อย่าเลยไปเกลือเหลือเกิน
ติดสแตมป์แล้วก็ส่งได้จริงๆเอา
เนี่ย เดี๋ยวกูจะส่งให้มึง
ส่งให้เพื่อนก็ได้
มาทำไมวะ
ส่งมากูจะถ่ายกูว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้นะอันไหนไม่ได้กูจะส่งเข้าบ้านมึงให้หมดเลย
เออ เออ
เกลือเกลือเกลือติดสแตมป์ให้
เดี๋ยว ตู้ไปรษณีย์กูเล็กนิดเดียว
เออกูจะส่งให้หมดเลยเนี่ยมีกี่อันเดี๋ยวมึงดูแล้วมึงเอาไปรีวิวไอโบเขียนมาด่า
เดี๋ยว เกลือ
เกลือตอนนี้เราถึงเวลาอันสมควรแล้วคือ พี่จ่ายเงินแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
วันพีซเท่าไหร่
วันพีซสิบ
อ่าไรเดอร์
ห้า
ดราก้อนบอล
ห้า
ทั้งหมดวันนี้
ยี่สิบ
กูจะเปิดแค่วันพีซแค่ห้าที่เหลือสิบห้ามึงหยิบเอง
เออ เอางั้นเลยเหรอ
พังพี่หน้าด่ามึงคนเดียวอ่าเดี๋ยวเขาเตรียมโปสการ์ดให้เราก่อนนะครับอ่าขอ
ยี่สิบวันพอดี
น้อง อ่าน้องเตรียมรับโปสการ์ด
บางคนก็เก็บสะสมนะครับผมเพราะว่า
โอ้นี่นี่นี่ดราก้อนบอลดราก้อนบอล
บางทีมันทำแค่รอบเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อันนี้ส่งได้ป่ะ
จริงๆมันส่งได้นะถ้าคุณมีสแตมป์อะ
จริงเหรอ
ได้
โอ้ โหนี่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 โหนี่เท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 
นี่นี่นี่ เป็นงี้เป็นงี้
เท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 
นี่ไงเหมือนกันนะ
โอ้ อือหือใบเท่าไหร่ไป
เท่าไหร่วะสามร้อยห้าสิบอันนี้มีเขียน
นี่ สามร้อยห้าสิบ
อ่า
สามร้อยห้าสิบสามร้อยแปดสิบ
อืม
โอ้ยไม่มีมูลค่านะเว้ยเนี่ยกระดาษใบเดียวก็อย่างเท่เลยอ่ะไปวันนี้จะให้ไปเป็นพระเอก
นะ เอาอะไรก่อน
เอาวันพีซก่อน
ไป
มึงดูกูนะ
อืม
ปุ๊บ A B จบ อยู่ที่มือกูเออมึงนี่หยิบง่ายๆ
จริงเหรอวะ เอางี้เลยเหรอ
เออเนี่ย
ไม่เลือกหน่อยเหรอวะโบ
ไม่ต้องเลือกดวงอ่ะมันจะได้ก็คือได้
เหรอ
อย่าไปซีเรียสหมดไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ยอดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบมึงเปิด ไม่เป็นไรน้องกูเริ่มเป็นหมื่นแล้ว
โอ้
โอ้โหไปไป
อันนี้แค่ห้าใช่ไหม
ห้า
ฮ่าฮ่า
อ่าทำเหมือนโบก็ได้ไม่ต้องเลือกหยิบมาทั้งปึ้งหนึ่งแล้วนับไปเลยห้าใบ
อ่าเจอ
นี่นะคนมันจะได้เนี่ยนะยังไงมันก็ได้
ใช่คนมันจะได้ไม่ต้องคิดมากโอ
ห้าใบค้รบคืน
ชีวิตชิวๆ
นี่เป็นไรเดอร์นะครับ
ไรเดอร์ห้า
เออจับจับหมดก่อนฮะอ่า
เลือกด้วยหยิบมาปุ๊บนับเลย
โอ้โหแล้วถ้าไม่ได้อ่ะ
ชิบหาย
ดราก้อนบอลนะครับผม
<laughs> งั้นอันนี้กูเลือกไหนก็ได้
อ่ามึงเลือกหน่อยอ่ะมึงตั้งใจหน่อยดิดราก้อนบอลมึงบอกอยากได้ใครนะ
โงกุลร่างอินสติ้ง
โอ้โกนอ่า
กูว่าเลือกอย่างนี้ทีไรชิบหายทุกทีเลยเนี่ย อันนี้อ่า
เอารางวัลใหญ่สักอันพอไปเปิดก่อนเลยทุกอย่างเดี๋ยวดูดวงกู
อ่า เอาอะไรก่อนวันพีซ
เอาวันพีซก่อนกูต้องการ
A กับ B
A กับ B
จัดไป
A กับ B เปิดมา
G
ไปไปไปเงินกู
ทำไมอ่ะ G ไง good ดีมาก F
F
full เต็ม
เต็มอ่าโอเคกูต้อง A แอนมดดิ
เฮ้ย G เห็นไหม
เฮ้ย ผ่านละเท่าไหร่นะ
สามร้อยแปดสิบครับผม
สามร้อยแปดสิบไม่ได้สี่แถมหนึ่งนะเว้ยรอบนี้
<laughs> เอานะ F ทำไมมันติดกันเป็นผืนเลยวะอันสุดท้ายแล้วบอก
เอ
<laughs> G
ไป
นี่ไงจีมันเป็นแผ่นนี่กูอยากได้อันนี้ไงที่กูบอกตอนแรกอ่ะเนี่ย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 
วันพีซ โคตรแถเลย
เออเอาอะไรต่อดราก้อนบอลหรือว่า
ดราก้อนบอลเลยเอ
ไรเดอร์
บี ซี
โอ้โห
โอ้โหนี่มึงออกอวกาศแล้วไปมึงทำอะไร
มึงเลือกผิดช่องแล้วโบ จี
ที่บ้านที่ชอบกูหรือไงเนี่ย
เอาแน่ก็บอกแล้วคนมันจะได้มันก็ต้องได้ดิวะ F
เฮ้ย
F ได้เปล่าวะไม่ ได้
F F ไม่ได้
<laughs> เออไอ้สุดท้ายแล้วโบ ดี
เฮ้ย
ดีตัวอะไรอ่ะ
ดีดีตัวอะไรวะ
เป็นเป็นฟิปตัวบาดัก
ตัวอะไรอ่ะ
บาดักครับผม
เฮ้ยโอ้ยไป
โอ้ได้แล้วเว้ย
มึงรอดมึงรอดตาย ไปเครียดไหม
เกลียด
แล้วมึงได้ยัง
ได้แล้ว
หายกดดันไหม
หาละตอนนี้กูโล่งแล้วดราก้อนบอล
โอ้โหโอ้โหไปไปอือ
นี่ภาคไหนวะเนี่ยมีหน้ากากด้วยตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะดูจากภาพแล้ว
ใหญ่ใหญ่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะข้างในให้ดูกันเดี๋ยวรอดูตอนดูของรางวัลเดี๋ยวมาดูกันช่วงนี้ไปลุ้นต่อไรเดอร์
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไรเดอร์อีกห้าอัน
ถ้า double นี่คือให้เลยนะ
สี
เฮ้ย
อ๋อซีอันนี้มันเป็นผ้าเช็ดหน้าครับ
อะไรอ่ะ
มึง
นี้ต้องเป็นปีพศ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
พศครับผม
แม่งหลอกกู
รางวัลใหญ่ของชุดนี้จะเป็นปีพศ
มึงคำว่าตีมึงอย่าตื่นเต้นกับไรเดอร์
เออ
เอ้ย
โอ้
ดีใจแก้เขินหน่อยเอา
ดีใจเกอร์ บี
โอ้โห
ต้องได้แล้วมั้งอันเนี้ย
สกิชิครับผม
มึงอย่าลืมไรเดอร์มันต้องเป็นปี
เป็นปีพศ
ไม่ใช่ A B C
ลืมอีกแล้ว ต้องเป็นเลขพศใช่ไหม
อะไรพศ
พศพศใช่ไหม
พศนะจบ
เป็นเลขมา
เอ๊ะ
อ๋อได้ได้ เอมีอยู่ครับเป็นฟิกเกอร์
โอเค
อ๋อเอเอเอ มึงมึงอย่าเมื่อกี้มึงดีใจแล้วได้เอเอ๊ะแล้วเอ
โอ้เราก็มาเต็มเลย
inner มาเลยเหมือนประมาณแบบวันพีซอ่ะ
เออถ้าเป็นวันพีซได้ เอ บี ซี นี่กรี๊ดการ์ดเลยนะเนี่ย ตัวเล็ก
อ่าตัวเล็กนี่ไงเอาไปปลอบใจ
เออ
อ่าเร็วเร็วเร็วตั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 ว
เลขใช่ไหม
เลข
อืม
อือหือ
ทำไมแผงดราก้อนบอลวันพีซไม่ออก เอ บี ซี มั้งวะ
อ่าดูกูเนี่ย A กับ B อยู่กับกูละ
อันนี้เป็น
วันพีซครับวันนี้พี่โบมาเปิดแก้มืออยากได้
วันพีซ
A กับ B มาก
อ่ะมามามาฉลากแรก F
อือหือไม่ต้องดูกูรู้ <laughs> จี
G โหไม่ต่างกันเลยโบ้โหเมื่อกี้ได้กินแล้ว
เฮ้ยมันจะอั้นรางวัลใหญ่ทำไม
F
เฮ้ย
G
เฮ้ยไปไม่ได้แล้วว่ะต้องเล่นวันพีซแล้ว
ทำไมอ่ะ ฮะ
เพราะว่านี่มึงหมดไปสิบมึงยังไม่ได้อะไรเลย
เออ
เฮ้ย
G
ไปเราต้องคำนวณวันพีซแล้วมึงเปิดสิบอันไม่ได้รางวัลใหญ่เลยนี่เปิดไปสิบ
สิบเก้า
เหลือหกสิบสามครับ
อ๋อนับให้แล้วเดี๋ยวหกสิบสาม
หนึ่งสิบสาม
หกสิบสาม
หกสิบสามหาร
หนึ่งต่อแปด
หนึ่งต่อแปดมึงจะกลับมาเปิดวันพีซป่ะ
โอกาสน้อยลงเพราะเราผ่านไปแล้วสิบใบ
ถ้ามึงเปิดอีกสิบแล้วไม่ได้เนี่ย
ชิบหายเลยนะจะเหมือนคราวที่แล้วที่เป็นดราก้อนบอลนะเว้ย
เราต้องจบเว้ย ค่อยว่ากันไปอันนี้รางวัลเมื่อกี้ก่อนนะอ่ะให้ดูก่อนโอ
แฟ้มแฟ้ม
แฟมแฟมแฟม
ข้างหลังก็คนละลายนะเอปาเบ้ปาเบ้
เออปะเบโอ้โห
เออแล้วก็มีอะไรเนี่ยไอ้อันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
มา
นี่ซาโบใช่ไหม
อ่า
เอาตามด้วยเอส
อ่า
นี่ลูฟี่อย่างเงี้ย
โอ้โหสามสหาย
เออสามพี่น้องกันแบบนี้
เดี๋ยวแค่
โอ้สวยงาม
ยังรอ
เอาไปเรียงเป็น backdrop ของ
เออ
figure ก็ได้ครับ
ตั้งไว้ข้างหลังนะ
ใช่ครับผม
แล้วมีติ๊กเกอร์ตั้งอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
ฟิกพวก figure อะไรเงี้ยครับใช่
โอ้ ได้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 
อืม
ไปอ่ะดูข้างในหน่อยเออโอ้โหข้างในเป็นไง
เหมือนเดิมเหรอมั้ง อ๋อนี่ดึงมาทั้งแผงได้เลย
โอ้โห มาน้องน้องรีวิวให้ดูเลยครับมา
โอ้ยตัวมันเริ่มเลยว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยใหญ่กว่าคราวที่แล้วอีกนะ
เฮ้ยใหญ่กว่านะ เทียบหน้าไปดิ
เนี่ยบังเต็มหน้าเลย
โอ้โหใหญ่มากเลยเนี่ย
เออคราวที่แล้วเยอะเลย
เฮ้ยไหนไหนเทียบที โอ้ยใหญ่นะ
เออ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเปิดกันอีกสิบของวันพีซแต่มันซ้ำนะซ้ำจากตอนที่แล้วแต่ครั้งนี้เราต้องการอะไรครับไป
อืม A กับ B
กับ แค่นั้นแหละจบ โอเคตามนั้นคนละห้า
อืม
แล้วจบจบกันไป วายเลยตัดออกเถอะ ดูหนึ่ง สองสามสี่ห้า A B จบ
อืม
ไม่ต้องดีใจเกอร์เหมือนไรเดอร์อ่ะต่อ
ยังไงก็หยิบแบบคละคละ
อ๋อ
ข้างล่างบ้างข้างบนบ้างเนี่ยข้างล่างนะเห็นไหม นี่แล้วก็อ่ะกลางๆหน่อยกลางๆอ่า
บายจบไหม
อีกอันหนึ่งก็ขยับขยับนิดนึงอ่า
จบนะ
นี่ไง ห้าอันพอดีเป๊ะ
จบนะห้าอันนะจบมึงต้องได้
เออ
กูก่อนเลย
จี
เหี้ยมึง อัตราส่วนมันจะเริ่มน้อยลงไป เฮ้ย
เอ
ไอ้เหี้ยเอ จบแล้วมันจบแล้ว มันได้เอ มันจบแล้ว ครั้งที่แล้วไม่ได้ครั้งนี้ได้เอ เอรู้จักเอไหมรู้จักเอไหม ไม่ใช่เอไรเดอร์นะนี่เอวันพีนะเว้ย
เออ
เฮ้ยนี่ มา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 โห
กูเริ่มเครียดแทนแล้วเนี่ยของกูเนี่ย
B B แล้วเลิก E
โอ้
B แล้วเลิกจบแยกย้าย
เออ
D
ดีด็อก
เฮ้ยโอ้ยตาบอ
ซาโบ
พี่จี
เบาๆหน่อยโบ
เปล่ากูดีใจ
มึงเกรงใจคนในร้านบ้าง
กูดีใจไงแบบ อัตราเปิดแม่งสี่ได้สองไอ้ห่า F F
กูเริ่มเครียดแล้วเนี่ย นี่การจับแบบคละคละ
A แล้วจบไม่ใช่ B B จบ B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 
เฮ้ยบีต้อง บี อืม
เอ้าเอ้าเฮ้ย
อ้าว อ้าว
เอ้าดิซาโบอีกแล้ว
อ้าวซาโบ
มึงเอาซาโบอีกแล้วเหรอ
เริ่มอุ่นใจแล้วเว้ย
อุ่นใจแล้วเว้ยอุ่นใจไหนโชว์ดิโชว์
นี่เห็นไหมไม่นกแล้วเว้ย
โอ้โหวันนี้วันนี้วันนี้ทำงานได้สองตัว
เออ
โอ้โห B แล้วจบแม่งเรามาสายวันพีซจริงๆ G
G G อะไรก็ไม่รู้อ่าไว้ก่อนไว้ก่อน
อ่าไม่เป็นไร
F
F อ่าไม่เป็นไร B B
G ไม่ค่อยอยากหวังกันไปสุดท้ายเลยว่ะ
B ปิดรายการ C
C S
L โอ้โหไป
โอ้ยรอดตาย
ไปไปมึงทำได้
โอ้
ไปมึงทำได้
โอ้ชุดนี้คุ้มเลยสามตัว
ไอ้เจ็ดแค่
ผู้ที่ครอบครองผลอัคคีทั้งสองคนอยู่ในกำมือผมแล้ว
คลิปก่อนที่ก็ได้สองตัวนี้ไปไม่ใช่เหรอ
กูกูก็ได้นี่ไหมนี่อันนี้ยังไม่ได้คลิปนี้ไปไป
อะไร
กูต้องการ B ขอ
กูรอดตายแล้วเนี่ย
ขออีกห้า
มึงเอาอีกเหรอ
กูต้องการ B กูยังไม่ได้วันพีซเลยคลิปที่แล้ว
ลูฟี่อะนะ
เออเราจะได้กลับไปรีวิวครบสามตัวน้อง ขออีกห้า ห้านี้ต้อง B ละ
บีใช่ไหม
B แล้วจบเลยเลิก
อ่ะลงนามกันไป
แม่งเซ็นเหมือนกระดาษเลย อันนี้กูจับเองเลย
คละคละใช่ไหม
ฮะลูฟี่ออกมาลูกขอว่าพ่อขอ ปัก B แล้วจบ
อืม
B แล้วจบ C
C
S นะครับ
H
เอสอีกแล้ว
โอ้โห
อ่ะ ต่อ
ลูฟี่กูต้องการลูฟี่
เออ
ลูฟี่แล้วเลิก
อืม
ปุ๊บ E
อะไรมึงฉีกไปไกลเนี่ย
E
E เหรอ
อ๋อ E E E
เออ
F
F
B เราต้องการ B เท่านั้น
เออ
B จะเยียวยาทุกสิ่ง
F
F B
อืม
B
G
G โอ้โห ไป
เออ
ห้าตามมึงบ้าง
ทำอะไร
อีกห้าอัน
มึงจะเอาอีกเหรอ
สุดท้ายแล้ว ลงนามอีกแล้ว ไอคนขายที่เขาเขย่ายิ้มได้ยอดเดือนนี้ขึ้นหิ้งยังมงกุฎยังได้เป็นแบบ แบบยอดขายแห่งเดือนเขารู้ป่ะเนี่ยว่ายอดมาจากไหน รู้แล้วล่ะ
จับคละคละไม่ไงเหมือนเดิมเอาจากล่างๆมาก่อนใบหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
บนบนมาสักใบหนึ่ง
สองบี
กลางๆมาสักใบหนึ่ง
สาม
นะ ขยับสักรอบหนึ่งก็ได้ อ่ะ
สี่
ลองลงลงล่างๆอีกสักใบหนึ่งนะห้าใบครบ F
F มาไม่เป็นไร
กรีดปะล่ะ
กูว่ากรี๊ดแล้วเนี่ย
E ไม่มี <laughs> จะดีใจทำไมวะ E F
กูคาดหวัง G
G
โอเค พอละ จบ โดยรวมวันพีซทั้งหมดจะเรียกสามสิบฉลาก เราโชว์รางวัลใหญ่เลยเป็นยังไง
อืม
โอ้โห นี่ฝีมือวันนี้วันพีซ
มันตั้งได้แค่เนี้ย
อืมไปยิงข้างๆนี่เหมือนเหมือนแบบเป็นผู้ชนะหน่อย กูได้อะดีใจสุดคือเอเนี่ยเอเนี่ยกูโคตรดีใจเลยในงานเนี้ยเอโอเค
เออ
วันนี้น้องๆหนูๆนะครับที่ดูอยู่ลงทุนคือความเสี่ยงครับก็ถ้าเห็นแล้วซื้อแต่พอประมาณไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะครับก็เล่นๆกันสนุกสนานกันเนาะเดี๋ยวดูเดือนหน้ามีอะไรออกเดี๋ยวมาดูกัน
อืม
แต่ My Hero กูรู้แล้วพวกมึงอ่ะเขียนมาเยอะเหลือเกินให้กูอินนิดนึงก่อน
ต้องไปดูบ้าง
เออขอพวกกูสองคนไปดูก่อน
เออ
ดูเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวกูจะมาจับมันต้องอินหน่อย
นะ
เออถ้าไม่อินแล้วไม่สนุกนะเอาตามนี้กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กูด้วย
อืม
คอมเมนต์มานะห้ามเขียนว่าไม่เปิดวันพีซนะพี่กูจะพิมพ์ด่าเลยนะพี่ไม่เปิดวันพีซด่าเลยนะด่าด่าในคอมเมนต์เลยโอเคตามนั้นแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปเป็นไรวันนี้สวัสดีบ๊ายบาย
เปิดหาอะไรถึงขนาดนี้วะเนี่ย